จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเราได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีจุดแข็งมากมายครับ ทั้งเราเป็นเมืองเกษตรปลอดภัย เราเป็นเมืองกีฬาหนึ่งในหกของประเทศ เรามีการขับเคลื่อนในด้านต่างๆ ทั้งด้านท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมขอมนะครับ ศรีสะเกษเป็นเมืองเกษตร เป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเมืองกีฬา เราจะมี flagship สำคัญสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ เราจะจัดทุเรียนภูเขาไฟไทยแลนด์ เราจะมีเทศกาลดนตรี เราจะมีการแข่งขันกีฬานานาชาตินะครับ เป็นประจำทุกเดือนนะครับ อย่างน้อยเดือนละครั้ง กีฬาเหล่านั้นเป็นกีฬามาตรฐานโลกก็จะจัดขึ้นที่ศรีสะเกษครับ รวมทั้งหนึ่งเทศกาลสร้างสรรค์ ซึ่งทุกอำเภอจะมีอย่างน้อยหนึ่งเทศกาลเกิดขึ้นครับ สิ่งเหล่านี้พี่น้องชาวศรีสะเกษได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำ และจะผลักดันให้จังหวัดของเราเนี่ยเป็นเมืองหลักให้ได้ครับ